สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react วงที่ใครหลายๆคนเฝ้ารอคอยกันมานานมากนะคะ ก็คือวง EXO วันนี้นะคะ EXO ได้ comeback แล้วนะคะ ในเพลง Don't Fight the Feeling เนาะ ก็รู้สึกว่าจะเป็น special album นะคะของ EXO นะ ก็การกลับมาในครั้งนี้นะคะ ก็มีการกลับมาของสมาชิกอีกสามคนนะคะ ก็คือ ดีโอ ซิ่วหมิน และก็เลนะคะ โอเค เราจะไปทำ React MV กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ Don't Fight the Feeling นะคะ โอเคค่ะ เราไป React กันเลยดีกว่า ว้าว นั่นไงมาแบบคอนเซปต์แบบ ยานอวกาศอะไรเงี้ย นอกโลกอะไรเงี้ย อุ้ย เออเนี่ยอุกาบาตเนี่ยมันไปโผล่หลาย MV แล้วนะ เท่าที่เราสังเกตเนาะ อุ้ย เรา เราชอบดีโอนะคะ แบ็คยอนก็คือเข้ากรมอยู่ใช่ไหมตอนนี้ เลยไม่ได้ร่วมโปรโมทด้วยใช่ไหม อุ้ยชันยอน ว้าย พี่ไข่ ซิ่วหมิน ซิ่วหมิน ซิ่วหมินหน้าเด็กมาก โอ้โห มี มียานข้างหลังด้วย ชานยอนหล่อมาก เป็นเพลงออกแนวแบบ สนุกสนานเนาะว่าไหม ว้าว เซฮุนหล่อมาก โอ้โห หุยเล่ เอ้ย คือเต้นในยานเหมือนกันเลยนะ คล้ายๆกับของน้องเอ็ดเนาะ ก็คือขับยานไปไหนกันก่อน กวางยางหรือเปล่า <laughs> ซี จี เลิศนะ อุ้ยก็คือมีมีเลมาเต้นด้วยเหรอ ป๊าด sm ทำได้ว่ะ เนียนอยู่นะ คือตัดตัดเลออกมาได้โอเคอยู่นะ คือไปไหน <laughs> What มันมาอีกแล้วอีจักรวาลนี้ โอเคค่ะ เราก็ได้ React MV เพลง Don't Fight the Feeling ของ EXO จบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือคอนเซปต์ ก็คือหมานกำลังอินเรื่องอวกาศอยู่นะ ช่วงนี้ มาแนวเดียวกันเลยค่ะ ก็คือแบบแนวยานอวกาศนอกโลกอะไรเงี้ย ไปจักรวาลอะไรของเขาเนี่ยแหละ เออ ถือว่า EXO เนาะ EXO ก็กลับมาอีกสามคนใช่ไหม ดีโอ ก็ออกมาจากกรมใช่ไหมคะ แล้วก็ซิ่วหมินเนาะ ที่เราได้เห็น แล้วก็มีเลใช่ไหม เล ก็คือเลเนี่ยมาแบบเป็นเหมือน ซี จี ป่ะ เหมือนโฮโลแกรมอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ คือเนียนอยู่นะ คือเราแทบแทบจะแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะเนาะ ว่าแบบมาแบบถ่ายแยกอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตัว MV ก็ถือ member ก็คือดีทุกคนอยู่แล้วเนาะ EXO โอเคค่ะ เราก็ได้ทำ React MV เพลง EXO Don't Fight the Feeling จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในครั้งหน้าเนาะ เราจะกลับมากับการทำ Reaction เพลงไหนวงไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะคะ จะติชมหรือว่าจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย